สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ รัฐบาลเพิ่มสิทธิ์หลักประกันสุขภาพให้เหมาะสมกับความจำเป็นของแต่ละช่วงวัย ตรงตามความต้องการที่แตกต่างกันของทั้งหญิงและชายนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าในปี 2515 เนี่ยค่ะ รัฐบาลจัดสรรงบประมาณให้แก่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สปสช. เพื่อบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชนคนไทยทุกสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ โดยเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ให้เหมาะกับความจำเป็นของแต่ละช่วงวัยดังนี้ กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอดสามารถขอรับคำปรึกษาการเตรียมความพร้อมที่จะมีบุตรได้ที่หน่วยบริการประจำที่ลงทะเบียนไว้นะคะ จากเดิมการดูแลการตั้งครรภ์ในสิทธิบัตรทองกำหนดไว้อย่างน้อย 5 ครั้ง ปรับขยายเป็น 8 ครั้ง และหากมีความจำเป็นสามารถดูแลได้มากกว่านั้น กลุ่มเด็กเล็กอายุ 0-5 ปี เมื่อทารกคลอดออกมานะคะ ก็จะได้รับการเจาะเลือดที่ส้นเท้า เพื่อตรวจภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนและโรคฟีนิลคีโตนูเรียนะคะ โดยจะเพิ่มการตรวจคัดกรองโรคทางพันธุกรรมเมตาบอลิซึม 40 โรคด้วยเครื่อง Tandem Mass Spectrometry กลุ่มเด็กโตถึงวัยรุ่นอายุตั้งแต่ 6-24 ปีนะคะสำหรับผู้หญิงเมื่อเริ่มมีประจำเดือน มีสิทธิประโยชน์ในการตรวจเลือดเพื่อคัดกรองภาวะโลหิตจางที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พร้อมสิทธิ์รับยาเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิก และกลุ่มผู้ตั้งครรภ์ไม่พร้อมสามารถขอรับคำปรึกษาได้ ต่อมานะคะ กลุ่มผู้ใหญ่อายุ 25-59 ปีที่มีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมก็คือ ตรวจคัดกรองการกลายพันธุ์ของยีนมะเร็งเต้านมนะคะ คือยีน BRCA1 และก็ BRCA2 นะคะ ในคนที่เป็นมะเร็งเต้านม และติดตามญาติสายตรงที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมารับการตรวจคัดกรอง ซึ่งจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี HPV DNA Test หรือ Pap Smear นะคะ ตรวจคัดกรองโรคเสี่ยงมะเร็งและมะเร็งช่องปากในคนอายุ 40 ปีขึ้นไป และการป้องกันการติดเชื้อ HIV หลังการสัมผัสเชื้อนะคะ กรณีหลังนี้ให้สิทธิ์ในทุกกลุ่มวัย ต่อมาในกลุ่มผู้สูงอายุกันบ้างนะคะ 60 ปีขึ้นไป สิทธิประโยชน์จะมีความคล้ายคลึงกับกลุ่มวัยผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งจะตรวจคัดกรองความดัน เบาหวาน มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นต้น จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวรัฐบาลเพิ่มสิทธิหลักประกันสุขภาพให้เหมาะสมกับความจำเป็นของแต่ละช่วงวัยที่เรานำมาฝากกัน ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ